Infinity Podcast Beyond Business It's Experience. SelfTalk to Success พูดกับตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ
Infinity Podcast เช้านี้พบกับผมปิงสุภกร สวัสดีครับ ก็หยุดยาวมาแล้วนะครับ สี่ วันนะ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ยังลงทุนนะครับ ที่จะพัฒนาธุรกิจของท่านอย่างตลอดเวลาเนาะ แล้วก็อย่าลืม balance นะครับ สมดุลของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพนะครับ ทั้งกายทั้งใจนะครับ ดูแลธุรกิจเนาะ แล้วก็ดูแลความรู้นะครับ ดูแลทักษะต่างๆ รวมไปถึงดูแลคนที่รักนะครับ เพื่อนๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ลูกของเรานะครับ แล้วก็ญาติของเราเนาะ รวมถึงทีมงานของเราด้วยนะครับ เช้านี้ก็จะมาพูดกันต่อนะครับ เรื่องของคนจนกับคนรวยนะครับ ผมยังพูดเสมอๆนะครับว่าเราไม่ได้แบ่งชนชั้นนะครับ แต่เรากำลังเรียนรู้ว่าอุปนิสัยของสองคนนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งพอเรียนรู้แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลย ก็คือต้องนำไปใช้กับตัวเราเองนะครับ ปรับ mindset ตรงนี้ ปรับวิธีคิดแบบนี้ วิธีการแบบนี้เข้ามาสู่ตัวเรานะครับ อย่าฟังแค่เพลินๆนะครับ ฟังไปแล้วก็ตกผลึกนะครับ แล้วก็นำไปใช้กับตัวเองนะครับ เขาบอกคนจนเนี่ยซื้อหวยครับ แต่คนรวยเนี่ยถือหุ้นนะครับ เออฟังกันดีนะครับ คนจนซื้อหวย คนรวยถือหุ้น คนจนเนี่ยจะมี self talk ว่าสักวันฉันต้องดวงดี ไม่แน่อาจถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ ส่วนคนรวยก็จะพูดกับตัวเองว่า ฉันจะพยายามทำให้หุ้นของฉันมีมูลค่าเพิ่ม โอ้โห สองคำพูด self talk เนี่ยมันสร้างอนาคตที่ต่างกันแบบลิบลับเลยนะครับ คนนึงเนี่ยก็หวังจะแบบรวยข้ามคืนเนาะ อีกคนนึงเนี่ยหวังที่จะรวยแบบยั่งยืนนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบว่ารวดเร็วฉับพลันเนาะ ทำไมตอนนี้ครับหวยถึงเป็นที่นิยมนะครับ คนที่มัก เอ่อ คนที่ซื้อเนี่ยมักจะเป็นคนจนนะครับ แต่คนรวยมักจะไม่ซื้อครับ คนสมองทึบเนี่ยจะเชื่อโชคชะตาครับ คนสมองไวจะเชื่อโอกาส คนจนต่างคิดอยากรวยครับ พวกเขาอยากรวยแบบชั่วข้ามคืนนะครับ แล้วจะมีวิธีไหนบ้างล่ะ ถ้าชั่วข้ามคืนด้วยได้นะครับ เช่นนั้นก็เป็นการซื้อหวยนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยคิดหาวิธีอื่นที่ดีกว่านี้และเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ คนจนจะรอคอยครั้งแล้วครั้งเล่าครับ แล้วก็จะผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ทุกครั้งพวกเขาจะปลอบใจตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเกือบจะถูกรางวัลแล้ว ครั้งต่อไปต้องดวงดีแน่ๆเลย หากเปรียบเทียบคนจนกับคนรวยเนี่ยคนจนไม่กล้าคิดและไม่ยอมคิดครับตรงนี้สำคัญนะครับคนจนเนี่ยไม่กล้าคิดและก็ไม่ยอมที่จะคิดนะครับจะมีข้ออ้างต่างๆว่าฉันไม่ได้เก่งแบบนั้นฉันคิดไม่ออกหรอกความรู้ฉันไม่มีนะครับแล้วทำไมพวกเขาถึงกล้าคิดนะครับว่าตัวเองจะถูกรางวัลจริงๆโอ้ตรงนี้น่าสนใจนะครับ พอไม่กล้าคิดแล้วก็ไม่ยอมคิดที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จนะครับแต่กล้าคิด ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วทำไมพวกเขากล้าเอาความหวังที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปฝากไว้กับดวงครับ งั้นถ้าเราเนี่ยเริ่มเรียนรู้แล้วเนี่ยเราต้องไม่เอาความหวังของชีวิตของเรานะครับไปฝากไว้กับดวงนะครับ ต้องเอาชีวิตของเราเนี่ยฝากไว้กับปัญญาของเรานะครับไว้กับความคิดของเราเนาะ แล้วทำไมพวกเขาเนี่ยเออกล้าครับก็มาดูกันต่อนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพลวงตาครับและจับต้องไม่ได้ เออพอเวลาชวนมาทำธุรกิจเนาะแบบว่าเห็นคนประสบความสำเร็จนะครับได้รายได้ห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักนะครับเขาก็จะพูดว่า เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกมันหลอกหรือเปล่าเป็นภาพลวงตาหรือเปล่านะครับแต่พอบอกให้ไปเสี่ยงโชคนะครับอันนั้นเป็นภาพลวงตายิ่งกว่านะครับเพราะว่ามีคนสำเร็จน้อยมากเลยเนี่ยแต่พวกเขาก็ยังไปลงทุนกันตรงนั้นนะครับ ที่มันจับต้องไม่ได้นะครับพวกเขาเชื่อมั่นและเพ้อฝันว่าตัวเองเนี่ยมีโชคชะตาเหนือกว่าคนอื่น ตัวเองเป็นคนที่ดวงดีนะครับแล้วก็จะหลงทางไปอีกนานแสนนานนะครับ หากสังเกตเนี่ยคุณจะพบว่านะครับ การซื้อหวยเนี่ยเป็นแค่เกมของคนจนในกระเป๋าสตางค์ของเขาเนี่ยแทบไม่มีเงินเลยนะครับ คนรวยจริงๆเนี่ยจะไม่นิยมซื้อหวยนะครับก็อาจจะซื้อบ้างเนาะแต่ซื้อเพื่อความสนุกนะครับหรือซื้อเพื่อเออช่วยคนอื่นอะไรก็ตามนะครับแต่คงไม่ได้ซื้อเพื่อหวังจะร่ำรวยนะครับ เพราะเกมที่พวกเขาเล่นเนี่ยคนรวยเนี่ยมีความเสี่ยงและน่าดึงดูดกว่าอย่างการเล่นเล่นหวยนะครับคือการลงทุนในหุ้นนะครับคือการเล่นหุ้นเนาะ ถ้ามองจากฐานะการเงินของคนจนนะครับถ้าพวกเขามีโรคภัยไข้เจ็บหรือเจอภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ย พวกเขาจะยากจนขึ้นมาทันทีครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงเลือกวิธีการซื้อหวยนะครับสาเหตุหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยเกียจคร้านนะครับไม่ยอมใช้สมองคิดหาวิธีที่ดีกว่านี้ครับ มิน่าล่ะนะครับนิวตันนะครับนิวตันใช่ไหมครับเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับคนที่คิดค้นแรงโน้มถ่วงของโลกเนาะ เมื่อนิวตันเนี่ยเผชิญกับความล้มเหลวนะครับ นิวตันก็แหงนมองท้องฟ้านะครับแล้วพูด แล้วก็ถอนหายใจยาวๆแล้วก็พูดว่านะครับเราคำนวณความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุบนท้องฟ้าได้ แต่ไม่มีทางวัดระดับความโง่เขลาของคนได้โอ้โหอันนี้รู้สึกว่าเจ็บแสบที่นิวตันพูดไว้นะครับก็คือว่าขนาดความเร็วของวัตถุบนท้องฟ้าเนี่ยยังสามารถคำนวณได้เลยครับ แต่ว่าความโง่เขลาของคนเนี่ยไม่รู้จะวัดยังไงนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยคนคนรวยจึงร่ำรวยนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันคือความขยันครับ ความกล้าคิดกล้าทำนะครับการมีวิสัยทัศน์ครับการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะครับการที่ไม่ฝากความสำเร็จฝากความฝันเนี่ยไว้กับโชคชะตานะครับแต่คนรวยเนี่ยจะฝากความฝันความสำเร็จฝากความต้องการของเขาเนี่ยไว้ที่ปัญญาของเขานะครับไว้ที่ ตัวของเขาเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนจนที่กำลังซื้อหวยเนี่ย จะไม่ลองทำดูบ้างเลยครับ ลองเปลี่ยนความคิดและการกระทำของตัวเองดูก่อนครับ ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้อาจจะกลายเป็นคนรวยจริงๆเลยก็ได้นะครับงั้นแนวคิดในการสร้างความรวยเนี่ยคือเลือกวิธีการลงทุนที่มีประสิทธิภาพครับ ตรงนี้อยากจะให้ดอกจันไว้นะครับว่าเลือกวิธีการลงทุนที่มีประสิทธิภาพนะครับ ในเมื่อปรารถนาความร่ำรวยเนี่ยก็ไม่ควรเอาความหวังไปฝากไว้กับหวย ควรลงมือทำแต่เนิ่นๆ ใช้วิธีการลงทุนที่มีประสิทธิภาพนะครับ ทำให้ความหวังเปลี่ยนเป็นความจริงที่จับต้องและมองเห็นได้นะครับ หวยเนี่ยพึ่งพาไม่ได้ครับ ดึก ดึกคืนหนึ่งครับภรรยาฝันเห็นตัวเลขนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย จึงรีบให้สามีเนี่ยไปซื้อหวยครับ สามีรับปากโดยไม่คิดนะครับ แต่ก็ซื้อให้เธออย่างเรียบร้อยนะครับ ผลรางวัลออกมาเนี่ยปรากฏว่าหมายเลขที่พวกเขาฝันเนี่ยนะครับ เห็นเนี่ย ตรงกับรางวัลที่หนึ่งครับ แต่น่าเสียดายครับ มันเป็นรางวัลที่หนึ่งของหวยสวัสดิการครับ ไม่ใช่หวยระดับประเทศนะครับ พวกเขาซื้อมาเนี่ยเป็นหวยกีฬาครับ เดิมทีเนี่ยเขาบอกใต้อาคารที่พักของพวกเขาเนี่ยมีแผงจำหน่ายหวยอยู่สองที่ครับ แต่สามีเนี่ยเลือกซื้อแผงที่ใกล้ที่สุดจากที่จุดที่เขายืนอยู่ครับ ผลสุดท้ายเนี่ยครอบครัวของพวกเขาเนี่ยก็ต้องอยู่อย่างไม่เป็นสุขไปอีกนานนะครับ โชคชะตาเนี่ยล้อเล่นกับพวกเขาใช่ไหม นี่จะโทษใครได้ครับ โทษโชคชะตา โทษพวกเขา คนจนเนี่ยไม่ใส่ใจกับการกำหนดชีวิตของตัวเองนะครับ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามครับ พวกเขาเนี่ยจะเป็นเหยื่อของสถานการณ์เสมอนะครับ ไม่ลุกขึ้นมากำหนดสถานการณ์ด้วยตัวเองนะครับ และพวกเขาเนี่ยจะไม่พยายามลงมือทำนะครับ แต่จะรับมือในด้านลบ และเมื่อทำบางสิ่งบางอย่าง พวกเขาก็ไม่ยอมทำให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมครับ ท้อแท้ง่ายเกินไปนะครับ ไม่พัฒนาตัวเอง ทำแล้วไม่ดีก็ท้อแท้นะครับ แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พึ่งโชคชะตาเนาะว่าวันหนึ่งเราคงโชคดีนะนะครับ ในช่วงเวลาสำคัญที่ยังไม่พยายามอย่างเต็มที่นะครับ คือคนคนรวยเนี่ยเขาจะพยายามพยายามอย่างเต็มที่ในช่วงสำคัญนะครับ ว่ามันยังไม่ได้พัฒนาอีก เอาอีกพัฒนาอีกนะครับ แต่คนจนก็แบบว่าไม่อยากพยายามอย่างเต็มที่อ่ะ พอรู้สึกว่าไม่รู้ทำไปจะได้หรือเปล่านะครับ มิหนำซ้ำนะครับ พอเจอความล้มเหลวก็ถอยหนีครับ พวกเขาไม่พอใจแค่สภาพที่เป็นอยู่แต่กลับไม่ขยันมุ่งมั่นนะครับ คือมันแปลกตรงที่ว่าไม่อยากมีชีวิตแบบนี้นะ แต่ให้ขยันก็ไม่เอานะครับ งั้นคนรวยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากประสบความสำเร็จ เขาไม่พอใจที่เป็นอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยขยันนะครับ เพื่อต้องการออกจากตรงนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยคนจนที่หลงไหลในการซื้อหวยก็เข้าใจดีนะครับว่า โอกาสเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยยังน้อยกว่าการที่คนสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับ และได้คะแนนมาเป็นที่หนึ่งนะครับ ถ้าตัวเองมีดวงดีแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็คงไม่เป็นคนจนแล้วนะครับ แต่ก็เหมือนกับที่บางคนพูดว่า ความหวังเป็นเหมือนอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจของคนจนครับ พวกเขามักจะเดินไปที่แผงจำหน่ายหวยแล้วเฝ้ารอครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ว่าโชคครั้งต่อไปอาจจะเป็นของฉันแน่ๆเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆเนาะผมคิดว่า การที่เราเนี่ยนะครับ เสี่ยงนะครับที่จะเดินทางออกไปให้โอกาสผู้คนนะครับ ที่จะเสี่ยงต่อการเจอปฏิเสธนะครับเจอความล้มเหลวเนาะเจอผู้คนอาจจะไม่ชอบเราหรือมองเราในด้านลบนะครับแต่เมื่อเรานะครับพบกับสามแฟรนไชส์หรือสามสาขาเนี่ยหรือสามสายงานเนี่ยนะครับ โอ้โหชีวิตจะเปลี่ยนตลอดกาลนะครับ และมันมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าการซื้อหวยแน่ๆนะครับการที่เราจะไปพบเจอผู้คนที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเองและมาจอยกับเรานะครับแล้วก็ท่านก็ยินดีในการดูแลและให้การพัฒนาเขาว่าเขาควรทำธุรกิจแบบไหนให้ประสบความสำเร็จผมว่าง่ายกว่าการซื้อหวยเยอะจริงๆนะครับ หลังจากผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่านะครับคนจนจะพูดว่าช่างเถอะฉันมีดวงเกิดมาเป็นคนจนเนี่ยเริ่มตัดพ้อชีวิตใช่ไหมครับน้อยใจกับชะตาชีวิตว่าเออเราจนต่อไปก็ได้ เราคงมีโชคชะตาชีวิตแค่นี้แหละพรหมลิขิตมาแล้วนะครับ นี่เป็นคำพูดที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดพร้อมกับดูถูกตัวเองครับ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ทำร้ายตัวเองของคนจนนะครับ หลังจากที่พวกเขาพบความล้มเหลวหรือพ่ายแพ้มาหลายครั้งเนี่ยก็เริ่มจะโยนความผิดหวังนะครับไปที่ข้อสรุปว่าชีวิตถูกลิขิตมาแล้วเป็นพรหมลิขิตโชคไม่ดีจึงกลายเป็นข้ออ้างนะครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นคนจน แล้วโชคคืออะไรครับไม่มีคนบอกได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเราพูดว่าคนรวยเกิดมาต้องร่ำรวยส่วนคนจนเกิดมาต้องยากจนเนี่ยอย่างนั้นจะอธิบายยังไงครับว่าคนคนที่เปลี่ยนจากจนมารวยหรือคนที่เปลี่ยนจากรวยมาจนเนี่ยจะอธิบายยังไงครับ ดังนั้นควรจำไว้นะครับว่าเรากำหนดชีวิตตัวเองได้ครับ เรากำหนดชีวิตตัวเองได้นะครับ อย่าเอาความหวังของชีวิตไปฝากไว้กับความเพ้อฝันนะครับที่ไม่มีวันเอื้อมถึงอีกต่อไปครับ ความลับของความร่ำรวยของคนรวยคือการถือครองหุ้นนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับฟังดูดีๆนะครับ บิลเกตเนี่ยเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกนะครับจากการถือครองหุ้นของ Microsoft ในระยะยาวนะครับผมย้ำนะครับว่าในระยะยาวนะครับบิลเกตเนี่ยไม่ได้ทำวันเดียวแล้วร่ำรวยถือหุ้นมาตลอดนะครับแล้วรวยตั้งแต่วันแรกไม่ใช่ครับเขาก็ถือครองหุ้น Microsoft ตั้งแต่วันแรกที่มันยังไม่ได้เติบโตมากนะครับ บัฟเฟตต์นะครับก็ลงทุนในบริษัทฮาทเวย์นะครับในระยะยาวครับ ผมย้ำว่าระยะยาวนะครับเห็นไหมครับว่าทำธุรกิจให้สำเร็จแต่ต้องระยะยาวนะครับ ถ้าอยากมีเงินแบบแป๊บเดียวระยะสั้นไม่ได้แปลกครับหาของมาขายก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากถือหุ้นร่ำรวยระยะยาวเนี่ยท่านต้องคิดถึงเรื่องระยะยาวนะครับ เศรษฐีโลกอย่างตระกูลวอลตันนะครับก็ลงทุนบริษัทวอลมาร์ทระยะยาวครับ ลีกาชิงก็ถือหุ้นของ ซี เค Hutchison Holding นะครับในระยะยาวครับ ความร่ำรวยของเจ้าชายซาอุดิอาระเบียอันวาลิดบินทาลาวนะครับก็มาจากการถือหุ้นของ Citibank ระยะยาวนะครับ ดังนั้นหากพิจารณาพื้นฐานของหลักการเนี่ยที่ดูเหมือนพิเศษนะครับแต่ที่จริงเนี่ยเป็นหลักการธรรมดามากครับ คุณจะเห็นความลับแห่งความร่ำรวยของตลาดตรงนี้นะครับว่าทุกคนเนี่ยถือครองหุ้นระยะยาวนะครับซึ่งมันก็คล้ายกับถ้ำสมบัติของอาลีบาบาครับ คนรวยเนี่ยบอกให้คุณรู้ว่าในโลกนี้เนี่ยคนที่รวยที่สุด คือคนที่เป็นเจ้านายครับ และก่อตั้งบริษัทของตัวเองย้ำนะครับ คือลูกจ้างไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่คนรวยเนี่ยก็จะเป็นเจ้านายตัวเองครับ แล้วก็ก่อตั้งบริษัทของตัวเองนะครับรวมถึงเนี่ยพัฒนาตัวเองเพื่อบริหารธุรกิจบริหารกิจการให้ประสบความสำเร็จให้ได้ดีนะครับ ในทั่วโลกนะครับหลังจากบริหารกิจการได้ดีแล้วเนี่ยก็จะนำเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับบิลเกตไม่ได้ซื้อหุ้นนะครับย้ำอีกทีบิลเกตไม่ได้ซื้อหุ้นครับ แต่เขาถือครองหุ้นนะครับมูลค่าสูงสุดในโลกครับ ซึ่งชื่อ Microsoft เนาะ คนรวยทุกคนเนี่ยจะพยายามทำให้บริษัทของตัวเองเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์และถือครองหุ้นครับ และนี่เป็นวิธีการชาญฉลาดมากกว่าการซื้อหุ้นนะครับ ในปี หนึ่งพันหกร้อยสอง ครับฮอลแลนด์นะครับที่เพิ่งได้รับอิสรภาพเนี่ย กำลังเผชิญกับความยากลำบากครับ ภายนอกก็ถูกสเปนปิดล้อมนะครับภายในก็มีปัญหาเรื่องการตลาดและทรัพยากร จึงมีชาวฮอลแลนด์ที่ทำธุรกิจมายาวนานเนี่ยตัดสินใจสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ เพื่อจะบุกเบิกการทำการค้าเครื่องเทศและเงินทองแบบกำไรผูกขาดครับ ในเส้นทางแถบตะวันออกและทวีปอเมริกานะครับแต่การก่อตั้งบริษัทต้องใช้เงินมหาศาลนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือบุคคลใดเนี่ยก็ไม่มีทางรับภาระต้นทุนจำนวนมหาศาลและความเสี่ยงที่อาจจะหมดเนื้อหมดตัวได้ครับ ในเวลานั้นชาวฮอลแลนด์หัวใสนะครับจึงคิดจะเปลี่ยนแปลงการทำกิจกรรมทางการเงินของมนุษย์เรานะครับ โดยการจำหน่ายหุ้นเพื่อระดมทุนนะครับเพื่อจัดตั้งเป็นบริษัทมหาชนจำกัด มีการแบ่งจำหน่ายมูลค่าหุ้นน้อยๆนะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยก็ยังซื้อได้นะครับ ซึ่งในเวลาไม่นานนะครับก็สามารถรวบรวมทุนได้ประมาณหกล้านห้าแสนกิลเดอร์นะครับหรือปัจจุบันเนี่ยเทียบเท่าประมาณหลายพันล้านบาททีเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมถึงบอกครับว่าถ้าเราเนี่ยรอทรัพยากรเราพร้อมก่อนรอเงินเราพร้อมก่อนแล้วเมื่อไหร่เราจะสามารถเปิดธุรกิจลงทุนได้นะครับวันนี้ชาญฉลาดกว่านะครับที่เราเนี่ย collaboration นะครับจับมือกับ Unilever Life นะครับเพราะว่าเขามีทรัพยากรที่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมสินค้านะครับเงินทุนที่มหาศาลนะครับเป็นบริษัทที่ไม่ต้องกู้เงินมาทำธุรกิจครับใช้เงินตัวเองลงทุนมาตลอดแล้วเวลาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับ มากกว่าแปดสิบปีครับผมว่างั้นมั่นคงมากๆเลยนะครับมีศูนย์วิจัยสินค้าของตัวเองนะครับมีโรงงานผลิตของตัวเองนะครับมีวิธีคิดนะครับในการสร้างธุรกิจให้ยั่งยืนมาเป็นร้อยปีครับ งั้นถ้าเราเนี่ยฉลาดกว่าไหมครับที่เราจะหุ้นกับบริษัทยักษ์ใหญ่แบบนี้ครับ แล้วทำกิจการของเราเนี่ยให้เติบโตขึ้นนะครับ มาดูจากเรื่องราวที่เราเล่ากันวันนี้และสรุปดูนะครับ เรื่องแรกคือเราเนี่ยฉลาดกว่าแน่นะครับ แน่นอนนะครับ หัวใสกว่าเหมือนฮอลแลนด์เนี่ยที่เริ่มระดมทุนเพราะว่าไม่มีทุนขนาดนั้นนะครับ เราเองก็อยากสำเร็จใช่ไหมครับ แต่จะมีทุนขนาดนั้น เราจะไปวิจัยสินค้าระดับโลกขนาดนี้ตังก็ไม่มีครับ งั้นเราทำอะไรครับ จับมือเลยครับ collabs นะครับ เป็น partner กับ Unilever เลย ซึ่งง่ายกว่านะครับ แล้วก็ในการทำธุรกิจ Unilever Life นะครับ เราก็กำลังเป็นเจ้านายตัวเองครับ คุณกำลังเป็นเจ้านายตัวเองแบบที่บิลเกตทำนะครับ และคุณกำลังก่อตั้งบริษัทของตัวเองนะครับ ผมจะพูดเสมอว่าเราออกไปแนะนำสินค้านะครับ ออกไปแนะนำธุรกิจ ออกไปดูแลผู้คนนะครับ ทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องการทำธุรกิจเนี่ยให้ดีนะครับ คุณเนี่ยกำลังก่อตั้งบริษัทของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ให้การไปชวนคนไปขายของนะครับ แต่คุณกำลังก่อตั้งบริษัทของตัวเองครับ และกำลังบริหารจัดการธุรกิจของคุณเนี่ยให้ประสบความสำเร็จอยู่นะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่ไปขายของนะครับ แล้วไปชวนคนนะครับ งานนั้นมันเล็กเกินไปสำหรับเราครับ เรากำลังก่อตั้งบริษัทที่ยิ่งใหญ่นะครับ และที่สำคัญนะครับ ฟังตรงนี้ดีนะครับ คุณกำลังถือหุ้นนะครับ ถือครองหุ้นตลาดสุขภาพและความงามครับ ตลาด well-being นะครับ ซึ่งตลาดเนี่ยยิ่งใหญ่และจะเติบโตมหาศาลในอนาคตนะครับ เหมือนที่บิลบิลเกตตอนนั้นเนี่ยเมื่อประมาณสัก เจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะครับ เขาถือครองหุ้น Microsoft ที่ยังเล็กๆอยู่นะครับ แต่เขาเห็นว่าตลาดของซอฟต์แวร์นะครับจะเติบโตทั้งโลกใบนี้ครับ เราเห็นอย่างนั้นไหมครับวันนี้ว่าตลาดสุขภาพและความงามเนี่ยตลาด well-being เนี่ยกำลังจะเติบโตอย่างมหาศาลนะครับ ในเมืองไทยเองนะครับมียอดธุรกิจสินค้าสุขภาพเนี่ยนะครับหรือว่าเสริมอาหารเนี่ยมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ และตลาดสุขภาพผิวพรรณเนี่ยมากกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับ อันนี้แค่สกินแคร์นะครับ ถ้ารวมไปถึง body care ด้วยนะ มันไปถึง สองแสน ล้านในเมืองไทยครับ แล้วถ้าเกิดว่าทั้งโลกล่ะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ ว่าเขาบอกว่าโอ้โห ทั้งโลกเนี่ยตลาดสุขภาพความงามเนี่ยมีมูลค่ามากเป็นแบบ สี่จุดห้า นะครับ ล้านล้านล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เยอะมากเลยนะครับ งั้นแสดงว่าตลาดที่เราถือครองหุ้นอยู่เนี่ยกำลังเติบโตอย่างแน่นอนนะครับ และด้วยการจับมือกับ Unilever Life นะครับ มีสินค้าสุขภาพความงามระดับโลก ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถหาทุนระดมทุนนะครับ มาผลิตมาวิจัยสินค้าระดับโลกได้ เราจับมือเลยครับ ถูกกว่าครับ ถือหุ้นตัวนี้เลยครับ ระดมทุนนะครับ ก็คือลงทุนกับ Unilever เลยนะครับ ลองนึกดูนะครับ ลองนึกตามผมดีนะครับ Unilever เนี่ย ผ่านประสบการณ์การมีธุรกิจไซส์ สี่หมื่น ล้านในเมืองไทยครับ และผ่านประสบการณ์มียอดธุรกิจ สองล้านล้านบาทในโลกใบนี้นะครับ ทั้งโลก แต่ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ สี่หมื่น ล้านกับ สองล้านล้านทั่วโลกเนี่ยนะครับ เราไม่มีโอกาสถือหุ้นตัวนี้ครับ ถือครองหุ้นตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ถือได้ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นสิครับ งั้นมาดูนะครับวันนี้เนี่ย ยูนิเคยมีประสบการณ์ สี่หมื่น ล้านในเมืองไทยมาแล้ว สองล้านล้านบาททั่วโลกมาแล้ว และจะทำอีกรอบหนึ่งครับกับ Unilever Life คุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยมันโตแน่ๆครับ ถึงไม่มีเราหรือมีเราเนี่ย Unilever Life นะครับจะมียอดธุรกิจในเมืองไทยเนี่ย สี่หมื่น ล้านบาทได้แน่นอนครับ เพราะเคยทำมาแล้ว และจะมียอดธุรกิจ สองล้านล้านบาททั่วโลกได้แน่นอน เพราะเขาเคยทำมาแล้วครับ ไม่ว่าจะมีเราหรือไม่มีเรานะครับ แสดงว่าวันนี้เนี่ยต้องฉลาดในการลงทุนนะครับ ลงทุนในหุ้นตัวนี้ครับ ท่านไม่ได้เพียงแค่ไปขายของนะครับ ไม่ได้เพียงแค่ไปชวนคนมาทำธุรกิจแบบก็แก๊กแก๊กนะ ท่านกำลังถือครองหุ้นที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับ แล้ววันหนึ่งนะครับที่กลับมาดูจะบอกว่าขอบคุณมากเลยอะที่เราเนี่ยตัดสินใจถือหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำหุ้นให้ตัวนี้ให้เติบโตนะครับ ดังนั้นงานของเราในวันนี้นะครับ คุณไม่ใช่แค่การขายของครับ คุณไม่ใช่แค่ไปชวนคนนะครับ แต่เป็นงานที่คุณเนี่ยออกไปดูแลผู้คนนะครับ คุณกำลังเพิ่มมูลค่าหุ้นของคุณทุกๆวันเพิ่มขึ้นนะครับ และหุ้นตัวนี้จะเติบโตมหาศาลนะครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าใน สี่หมื่น ล้านเนี่ยมีมูลค่าหุ้นของท่านอยู่เท่าไหร่ ลองคิดดูครับ ร้อยล้าน สองร้อยล้าน สามร้อยล้านนะครับ หรือว่าทั้งโลก สองล้านล้านเนี่ยท่านถือครองมูลค่าหุ้นตัวเนี้ยเท่าไหร่ในอนาคตนะครับ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องรายได้แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่ารายได้กับท่านหมดปัญหากันชั่วชีวิตนะครับ Self Talk ในเช้านี้นะครับสัมผัสหัวใจแสนวิเศษและมีพลังของเรานะครับ และพูดกับตัวเองว่า ฉันทำให้หุ้นของฉันมีมูลค่าเพิ่ม อีกครั้งนะครับ ฉันทำให้หุ้นของฉันมีมูลค่าเพิ่ม ฟังเรื่องดีๆ พูดเรื่องดีๆตั้งแต่เช้า ชีวิตดีตลอดวัน พบกับ SelfTalk to Sucess พูดกับตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในครั้งต่อไป สวัสดีครับ